มาแล้วตลกมาแล้วมากันเป็นแถว
ฮะไอ้บัดซบ มึงกล้าทำกับกูอย่างนี้เหรอ
อะไรอะไรอ่ะตบทำไม
ก็มึงบอกว่าคืนนี้กูหลับมึงอย่าขโมยกางเกงในกูใช่ไหม
โอ้ย ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
สมองมึงเนี่ย เสื่อมจริงๆมึงเนี่ย ต้องเอาสมองไปปลุกเสกซะมั้ง
มันเป็นใครไอ้เสก ไอ้เสกนี่มันขี้เศร้านะ เวลาจะปลุกทีต้องใช้พระไม่รู้กี่วัด
ปลุกเสกหมายความว่าไปตรวจสมอง
ไม่รู้
แล้วว่ายังไง
ง งอ่ะ
ที่กูให้ไปตรวจตา
อ๋อเขาบอกให้ตัดแว่นใส่ครับ
อุ้ยจะพูดยังไงกับมึงดี
มันยังไงลองเล่าให้เข้าใจท่านนะพูดไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจ ไม่
ชีวิตเจ้าเนี่ยเคยออกรบบ้างไหม
พัดโท ลองสิ
โอ้โห
อยากจะออกเหมือนกัน
ไหนดูสิ
ฮะ
นี่ดาบเนี่ยสนิมกินแล้วนะ
โห ไม่รู้นะเนี่ยว่ากินได้
แกเนี่ย
ไม่ทันสนิมแล้วล่ะ
ทำไมอะ
สนิมกินไปแล้ว
แกเนี่ยมันที่สุด สั่งให้ไปดูแลเมื่อกี้กระซิบบอกข้าอย่างไงนะ
อะไร บอกว่ามันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ไหนไหม ลองกระซิบ
ลูกชายท่านเนี่ย ลูกชายท่านเนี่ย
อ้าว แล้วทำไมไม่แปะซะให้มันกินซะล่ะ
โอ้ย บอกแล้ว อย่ายิงปืนใหญ่มากหูตึงไปหมดแล้วเนี่ย เอาหูข้างคนมา จะบอกให้
<laughs> ดี มึงพูดอะไร
อุ้ย แล้วจะกระซิบยังไงรู้เรื่องเนี่ยฮะ
พูดมาซะอย่างนี้ข้าก็รู้เรื่องแล้ว จริงหรือเปล่า
จริงสิ
มันทำอย่างนั้นได้ยังไง
ไม่รู้มันน่ะ
เมื่อกี้แกเล่าให้ข้าฟังยัง
เล่าแล้ว
เล่าแล้วเหรอ
เล่าแล้ว
เล่าแล้วใช่ไหม ถ้ามันกล้าทำอย่างนี้ กูน่ะคิดอะไรไม่มีผิด เอาลูกเขามาเลี้ยง สักวันมันต้องแหวงกัดเราจนได้
ก็บอกแล้วตั้งแต่ทีแรกเตือนไม่เชื่อ
ฮะ
มันเป็นลูกของข้าศึก
โหราเราไปไหน ยามศึกอย่างเนี้ยหลบหน้าหลบตาไปไหน
ไม่ได้หลบหน้าหลบตาท่านออกไปข้างนอกไปดูว่าดาวหางจะขึ้นเมื่อไหร่
โหเราเห็นบ้างยัง
เห็นแต่หางดาวไม่เห็น
อะไรเลอะเลือนไปหมด ให้ไปดูแลก็หายไป นี่ลูกข้าเป็นอะไรไปเนี่ยแกรู้บ้างไหม
รู้ท่านรู้ท่าน เป็นแล้วต้องรู้
แล้วเป็นอะไร
จะตายแล้วเป็นท่านเอง
อะไรนะ
ลูกอ่ะ
ทำไม
ไม่ตายก็เป็นท่านเอง
ไม่ตายก็เป็น
โอ้ทำไมดูแม่นขนาดนี้เนี่ยฮะ
โอ้โห
ไม่ตายก็เป็น
สุรนาถลูกข้าอยู่ไหน
สุราษฎร์
อยู่จับแล้ว
ไปลากตัวนะ เน่งบอ
นี่นะสุรนาถ
ไม่รู้ใครผลักผมเข้ามา
มันเรื่องอะไรกันมึงเล่าให้กูฟังสิ
เล่าไป เล่าไปไม่งั้นโดนอาญา
เอางี้ดีกว่าผมไม่อยากเล่าเลยให้เหตุการณ์มันผ่านไปอย่างเนี้ยเราอย่ามารู้เรื่องอะไรกันเลยดีกว่า
ผ่านไม่ได้
ไม่รู้ได้ยังไง
แต่ว่าท่านอยากจะรู้ ข้าพเจ้าจะเล่าให้ฟัง ข้าพเจ้าล้างมือมาตั้งนานแล้ว
อ้าวไม่ล้างมือเหม็นตายสิ
เอา
ข้าพเจ้าล้างมือมาตั้งนานแล้ว พุทธศักราช 2541
พุทธสลากนะฮะ
ออกเกิดการสงครามขึ้น คิดดูสิพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าแม่ทัพจะเป็นแม่ทัพใช่ไหม
ยัง
ข้าพเจ้าก็นั่งนึกอยู่แล้วว่าเป็นเด็กคนนี้มันเป็นเด็กที่แสนสนซุกซนมาก
ใช่
แต่ไม่น่าเชื่อนะมันจะเกิดกับเด็กคนนี้ ข้าพเจ้าทุ่มทุนไว้เยอะแยะเลยเพื่อจะหวังให้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่เรารักกันมากใช่ไหม
ฉันว่านอนคุยกันสักคืนดีกว่าวะ
เดี๋ยวก็จบเนี่ยกำลัง
มันไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
กำลังจะได้เรื่องแล้ว
คิดดูพระองค์ท่าน ข้าพเจ้าก็เลยว่าเด็กคนนี้ทำไมมันหักอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
อ่า
ฮะ ว่าเราก็เคยรักกันนะเคยกินข้าวหม้อเดียวกัน
ใช่สิ
เคยสาบานด้วยกันก็เคยสาบานไหมวันนั้นก็ไปสาบานใช่ไหม เคยอยู่ด้วยกันสิ
นี่ ทางที่ดีนะผมจะเรียนให้ท่านทราบมึงเขียนไปจดหมายให้ท่านอ่านดีกว่า
ดีไหม
มันไม่ถูกกูเนี่ยอับอายขายขี้หน้า
โอ้จะกระทืบแล้ว
พูดกี่ครั้งกี่หนทหารทุกคนเตือนกูแล้วว่าจะเลี้ยงอย่าเลี้ยง แต่ไอเด็กคนเนี้ยมันถูกชะตากับข้า แล้วมันก็ทำให้ข้าผิดหวัง สุรนาถลูกพ่อทำไมเจ้าถึงทำอย่างนี้
โอ้โย
ใจเย็นพระองค์ท่าน
อย่าทำอย่าทำ
เลี้ยงทุกคนเนี่ยสั่งให้ดูแลแต่พวกมึงไม่สนใจเลย
มาโทษดูแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เตือนแล้วไม่เชื่อ
คืออย่างนี้ท่านพ่อ คือ <laughs> ข้า เกิดเรื่องอะไรกันนะ
นะ
เกิดเรื่องอะไรกัน
ไขสือไขสื
<laughs> อะไรกันเหรอมีอะไรกันเหรอ
อ
น่ารักน่ารักมาก
พ่อเครียดทำไมเครียดทำไม
นี่เจ้ายังไม่รู้ตัวอีกว่าเกิดเรื่องอะไร
ฮะเครียดอะไรกันเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลยก็ธรรมดานี่อ่ะนั่งคุยกันพ่อ
คอยยังชั่ว
เออ
อ้าวไม่เคืองแล้วเหรอ
เครื่องเรื่องอะไร
อ่ะเครื่องเรื่องอะไร
อ้าว อ้าวก็ที่เล่าให้ฟังเมื่อที่กระซิบเมื่อกี้
ก็ที่มึงเล่ากูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ้าว ตายแล้ว
ท่านพ่อเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่หูหนัก
โอ้ย
เอา บัตรซับ
อะไรล่ะหูเบาเหลือเกิน
โอ้โหตกทีเดียว
หน้าเบี้ยวไปเลย
โอ้ตายแล้วท่านตายจริง
ถ้าเป็นตลกยุคเก่าๆก็ต้องเหงือกติด
ทุย
ไปไหน ไม่ต้องไปตามคนนี้ไม่ต้องไปตามเดี๋ยวมาเอง
อ๋อเดี๋ยวมาเองเหรอ
นึกมุกได้เดี๋ยวมา
เมื่อกี้สุริโยกมาบอกกับพ่อ ว่าเจ้าเนี่ย จับเฉลยได้ แต่เจ้าไม่ฆ่าทิ้ง มิหนำซ้ำ เจ้ายังปล่อยมันไป
ก็ ข้าเห็นว่า เฉลยสองคนนั้นน่ะเป็นคนดีใช่ไหม
ไม่เกี่ยว ทุเรศ
ใช่ไหม
มันเป็นคนดี
ก็ปล่อยไป แล้วเสด็จพ่อจะมาเครียดอะไรกับไอ้เรื่องแบบนี้ล่ะฮะ
เสด็จพ่อ แม่ทัพเป็นเสด็จพ่อเดี๋ยวพลากเขาให้
อ้าว มานั่งใกล้ทำไมเล่านั่งใกล้เลยเสด็จพ่อเลยไหมผิดไหม
ปิดค่ะ
กระบาลห้า
พ่อเป็นคนสั่งเองเป็นคนลั่นวาจาไว้ว่า หากจับเฉลยได้นอกจากผู้หญิงเท่านั้นกับคนแก่หรือเด็กไม่ต้องฆ่าแต่ถ้าเป็นผู้ชายเอาไว้ชีวิตไม่ได้ แต่เจ้าทำผิดครั้งเนี้ย ปล่อยเฉลยโดยไม่ถามพ่อสักคำทำอะไรข้ามหน้าข้ามตา
โถแม่ทัพเหยิน ท่านก็น่าจะเข้าใจว่าข้าเนี่ยไม่อยากที่จะไปฆ่าไปแกล้งเขาโดยที่เขาไม่มีความผิด
ไม่ฆ่าไม่แกล้งเอาละ
พ่อ
ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ข้าจะขอพูดความจริงกับเจ้าสักที20 ปีที่พ่อไม่เคยบอกกับเจ้า
เรื่องอะไรกัน
ข้าเนี่ยไม่อยากจะพูด เน่งบ้า เล่าให้มันฟัง
เอาอีกแล้ว
เอาละไม่ใช่ละ
อ้าว
นึกออกได้ไหม
เอาละค่ะ
นึกออกได้ไหม
เพื่อเป็นการ ให้น้ำใจของท่านมีความสุขความสบายใจเลิกที่โมโหโทโสข้าพเจ้าเนี่ยจะอมไฟให้ได้ดูต่อหน้า
เห็นไหมเห็นไหม เขาไม่ใช่ว่าอายุเยอะเขายังไม่สิ้นไร ยังมีอะไรให้พวกเราได้หา เดี๋ยวก็ดูมาอีก
มีอีกเหรอ
โอ้มีอยู่เรื่อยๆ
เน่งบ้า
ครับ
เล่าให้มันฟัง
พระองค์ท่าน ตอนนั้นพระองค์ท่านเป็นเด็ก
พระองค์อีกแล้วแม่ทัพ
ๆแม่ทัพเป็นเด็กๆผมก็อยู่ในกองค่าย
เดี๋ยวมาแล้ว
มาแย่ เอ็ม
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องแล้ว
อะไร
อะไรขนาดข้าพเจ้าจะมีคนรังแก
ใครอะลุง
มากูเกงไป
อ้าวกูแกหายเหรอลุง
อยู่ อ๋อไปเยี่ยวแล้วลืมใส่ขอโทษ
นี่
ลงแล้ว
ลุงให้เลอะเรือนะลุง
เขาจะมาอีกไหมเนี่ย อ๋อใส่รองเท้าคงไม่มาแล้ว
ไอ้ใครว่างๆใครว่างๆดักลุงไว้หน่อยวะ
เอ้า
เอาเดี๋ยวเรื่องมันเป็นยังไงเองมา
แกจะมาอีกไหมเนี่ย
ไม่มาแล้ว
เอาไปมาแล้ว
พระองค์ท่านเราคิดดูสิตอนนั้น
พระองค์ท่าน
แม่ทัพ เป็นเด็กๆผมเลี้ยงดูอยู่พุทธศักราช
พง
2544 ช่วงที่ไม่กี่วันนี้เอง
2544ยังไม่ถึงเลยบา
เราเล่นล่วงหน้า พอล่วงหน้าเราก็ไม่ต้องมาอัดเราเล่นแล้ว พุทธศักราช 2504 พระองค์ท่าน แม่ทัพถือดาบ
นี่ถ้ามันเป็นกระเทยแบบหนองนะบรรลัยเลยว่ะ
ใครจะเอาว่าทุเรศ ช่วงนั้นน่ะ แม่ทัพยังไม่กล้ากันขนาดนี้
ขากัน
เรากระหม่อม
ขากัน
เฮ้ยกำลังได้เรื่องเอาเร็ว
เอาละ
แม่ทัพเป็นเด็กที่นี่ดีมาก
พูดแล้วเราระวังลุงเขานะ
นี่กำลังมองอยู่เป็นเด็กไม่ค่อยดื้อ สอนอะไรก็เลี้ยงง่าย สอนเพลงดาบเพลงทวนกระบี่กระบองเหาะเหินเดินอากาศ แต่ไม่น่าเชื่อ มอเตอร์ไซค์คิวเข้ามา พระองค์ท่านก็ยังงงกันอยู่ เอ๊ะมอเตอร์ไซค์คิวมาได้ยังไง
เอาละ
ถ้า
ทั้งหมดเอาไอ้บาไปตัดคอ
โอ้
มึงพูดมึงวน
มั่วมั่วมั่ว
ก็นั่นละสิ